ประเด็นต่อไปพาคุณผู้ชมย้ายไปดูสถานการณ์ที่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ต้องบอกว่ามันมาอีกแล้วพี่เก่ง มาอีกแล้วนะคะสำหรับกรณีที่ทหารยึดธงในงานกีฬาสีค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ ก็มีนักเรียนถือธงชาติปาเลสไตน์แล้วก็รูปอุลามะนะคะ หรือว่าผู้รู้ แล้วก็มีการตั้งขบวนพาเหรดกีฬาสีที่โรงเรียนสาลาฟีอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่เราเห็นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ทหารพรานเนี่ยเข้าไปยึดรูปแล้วก็ธงในงานกีฬาสีค่ะ ช่วงนี้นะคะเราไปคุยรายละเอียดเรื่องนี้กับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องเก่งน้องน้ำตาลครับผมไชยยงค์อยู่ในสายแล้วครับ
ค่ะพี่ไชยยงค์มาอีกแล้วค่ะ นักเรียนถือธงชาติปาเลสไตน์แล้วก็รูปอุลามะ สรุปเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดีคะ
ครับนะครับปัญหานี้ก็ มันเป็นปัญหาที่ครับทำความเข้าใจกันแล้วไม่ฟังนะครับก็คือเนี่ยครับที่อยากจะบอกท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามรายการของน้องเก่งน้องน้ำตาลนะครับให้เห็นถึงปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับว่าบางเรื่องนะครับซึ่งสังคมภายนอกมองว่าทำไมมันถึงแก้ไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเรื่องที่ที่อื่นทำความเข้าใจได้แก้ปัญหาได้แต่ที่นี่ พูดกันไม่เข้าใจครับรู้ฟังนะครับเขาเรียกว่าฟังภาษาไทยรู้แต่ฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็ประชุมกันมาตลอดนะครับทุกหน่วยงานตั้งแต่กรมน.ภาค 4ส่วนหน้าตั้งแต่หน่วยงานของฝ่ายปกครองตั้งแต่หน่วยงานการศึกษาครับก็ก่อนจัดงานเนี่ยก็ได้มีการประชุมได้มีการชี้แจงผู้ที่จัดงานกันแล้วทุกครั้งแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำตามกติกาที่ตกลงกันนะครับ เหตุผลก็คือนะครับกลุ่มของผู้แสดงออกที่มีความเห็นต่างจากหน่วยงานความมั่นคงนะครับเขาบอกว่าเรื่องที่เขาแสดงออกเป็นสิทธิเสรีภาพที่สมควรจะมีทุกคนนะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะนั้นเนี่ยครับเขามองว่าการที่หน่วยงานความมั่นคงนะครับไปสั่งให้เขาเนี่ยครับทำโน่นทำนี่ไม่ได้ครับเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของเขาเขาไม่ได้มองถึงประเด็นว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ3จังหวัด4อำเภอนะครับเป็นพื้นที่มีปัญหาด้านความมั่นคงเป็นพื้นที่ซึ่งประสบกับเรื่องของการแบ่งแยกดินแดน ซึ่ง จะต้องมีบางเรื่องนะครับที่ทำไม่ได้และบางเรื่องที่ทำได้สิทธิเสรีภาพนะครับ ทุกคนนะครับควรมีได้แต่ใน พื้นที่ซึ่งมีการสู้รบพื้นที่ซึ่งมีเรื่องของความมั่นคงมีปัญหาแบ่งแยกดินแดนนะครับการใช้สิทธิเสรีภาพเนี่ยครับบางครั้งก็อาจจะ ใช้อย่างเต็มที่ไม่ได้เพราะมันไปกระทบกับปัญหาเรื่องของความมั่นคงนะครับ ประเด็นนี้ครับเป็นประเด็นที่ เราเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายรัฐพยายามชี้แจงแต่ฝ่ายของคนในพื้นที่นะครับซึ่งมีความเห็นต่างจากรัฐนะครับไม่ยอมรับฟังและเหตุผลหนึ่งที่ไม่ยอมรับฟังเพราะในพื้นที่ครับมันมีภาคประชาสังคมซึ่งเป็นปีกทางการเมืองของ บีอาร์เอ็น นะครับเขาปฏิบัติการทางสงครามจิตวิทยามีการ IO มีการบ่มเพาะและก็มีการปลูกฝังว่าสิ่งที่หน่วยงานความมั่นคงเข้าไปดำเนินการสั่งให้ทำโน่นทำนี่ไม่ได้ครับเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพและเป็นการละเมิด สิทธิเสรีภาพของประชาชนก็เลยทำให้มีการต่อต้านเกิดขึ้นและยิ่งบังคับใช้กฎหมายก็ยิ่งมีการต่อต้านยิ่งมีการแสดงออกนะครับอย่างเราจะเห็นว่าถ้าถือธงมานะครับอาจจะถูกเจ้าหน้าที่ยึดธงไปแต่ถ้าเอาธงปาเลสไตน์มาตัดเป็นเสื้อผ้านะครับเราก็ไม่สามารถที่จะไป ถอดเสื้อผ้าจากเขาได้
อืม
รวมทั้งในรูปของอุลามะต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาที่เขาจะแสดงความเคารพนับถือ กับบุคคลต่างๆซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผู้นำจิตวิญญาณนะครับของคนในพื้นที่ครับตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่กรมน.ภาค 4ส่วนหน้า รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆนะครับโดยเฉพาะสมช.นะครับจะต้องนำไปพิจารณาและจะต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรที่จะให้มันมีมรรคมีผลครับ
ครับเดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้นคลิป รูปธงปาเลสไตน์ล่าสุดนะครับพี่ไชยยงค์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในโลกออนไลน์เนี่ยเขาเริ่มมีการปั่นกระแสกันแล้วว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคุกคามเด็กนักเรียนที่ถือธงปาเลสไตน์นะครับทำให้นักเรียนเนี่ยหวาดระแวงทั้งที่ไม่ได้มีความผิดทางกฎหมายตรงนี้ไอ้ที่มันปั่นทางโซเชียลเนี่ย ทางกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าเนี่ยเขาเริ่มที่จะเข้าไปชี้แจงทำความเข้าใจหรือยังครับ
เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างของการรวบรวมนะครับ ข่าวในโซเชียลต่างๆนะครับที่จะนำมาดูและก็เพื่อที่จะทำการชี้แจงแต่ยากมากครับเรื่องการชี้แจงของกรมน.นะครับเหตุผลคือเวลาเกิดเหตุครับกรมน.ชี้แจงครั้งเดียวจบแต่ฝ่ายตรงกันข้ามครับเขาใช้ระบบผลิตซ้ำครับ
อืม
ก็คือนำเรื่องเดียวกันออกมาเผยแพร่เรื่อยๆทำทุกวันผลิตซ้ำไปวนไปวนมาแล้วก็นำเอาเรื่องอื่นๆนะครับเข้ามา ต่อเติมเข้าไปด้วยอย่างวันนี้ครับก็มีการนำเอาเรื่องของ ระเบิดเพจเจอร์ที่ปาเลสไตน์นะครับมีเพจมีภาพของความรุนแรงนะครับเข้ามาร่วมประกอบด้วยนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราชี้แจงครั้งเดียวไม่ได้ผลครับนะแล้วก็สองครับการชี้แจงของเรานะครับฝ่ายตรงกันข้ามบอกว่านั่นคือการแก้ตัว
ครับ
นะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วก็ในนโยบาย ของ บีอาร์เอ็น นะครับที่มาปลุกระดมและปลุกฝังคนในพื้นที่ก็คือนโยบาย5 โนหรือ5ไม่นะครับใน5ไม่นี่ครับมีอยู่1ข้อก็คือไม่ให้มีความเชื่อในเรื่องข่าวสารที่ฝ่ายรัฐบาลไทยเป็นผู้ที่ดำเนินการส่งข่าวสารออกไปนะครับข้อนี้มันอยู่ในขบวนการ5
อืม
โนของ บีอาร์เอ็น ที่ใช้ในการปลูกฝังคนในพื้นที่อยู่ด้วยครับ
ครับไอ้เคสที่มันเกิดขึ้นหลังๆเนี่ยผมสังเกตเห็นว่ามันจะเกิดในขบวนพาเหรดกีฬาสีอย่างเคสเนี้ยเกิดที่กีฬาสีโรงเรียนในอำเภอทุ่งยางแดงคำถามคือว่าในพื้นที่ เขาเล่นกีฬาสีกันบ่อยหรือยังไงครับพี่ไชยยงค์ครับมันเลยมีพาเหรดกันบ่อยครับ
ครับซึ่งนะครับ โรงเรียนตาดีกานะครับการจัดกีฬาสีกีฬาตำบลนะครับเขาเนี่ยครับจัดได้ทั้งปีครับใครพร้อมที่จะจัดก็จัดนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับการจัดทุกครั้งนะครับ บางครั้งเราก็ไม่รู้นะครับไม่ได้แจ้งมันอยู่ที่หน่วยข่าวในพื้นที่ด้วยว่าบางครั้งเนี่ยเรารับรู้แค่ไหนรับรู้แล้วครับเราเข้าไปตรวจสอบเราเข้าไปพูดคุยกับเจ้าภาพที่จัดงานเนี่ยครับได้ดีแค่ไหนนะครับอย่างบางเจ้าภาพนะครับอย่างที่เกิดขึ้นนะครับที่อำเภอรือเสาะเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับทางฝ่ายของผู้จัดนะครับเขาออกมายอมที่จะรับผิดชอบทั้งหมดว่าเขาเนี่ยควบคุมไม่ได้เพราะกลุ่มที่เข้าไปเดินพาเหรดและแสดงสัญลักษณ์แบบนี้ครับเป็นกลุ่มที่ เข้ามาร่วมโดยที่ไม่เชื่อฟังการควบคุมของเขานะครับเขาก็ให้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแต่หลังจากเขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วปรากฏว่าเขาก็ตกเป็นเป้าหมายนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนรัฐนะครับตรงนี้ก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยครับไม่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะนั้นนะครับเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ ต้องพูดคุยกันแบบถึงลูกถึงคนจริงๆนะครับหน่วยงานต่างๆเนี่ยครับไม่ใช่ทำแบบฉาบฉวยแต่จะต้องมีนโยบายที่ชัดเจนและกลุ่มที่ฝ่าฝืนเนี่ยครับถ้าสุดท้ายแล้วนะครับคุยกันไม่จบนะครับก็ต้องใช้กฎหมายเข้าไปดำเนินการด้วยนะครับถึงจะทำให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยครับเป็นไปตามที่ กรอบกติกาที่วางไว้อย่างตอนนี้ครับเขาก็จะใช้วิธีการนำเรื่องที่เขาออกมาบอกว่าเราละเมิดต่อเด็กและเยาวชนนะครับเขาจะใช้คำว่าเยาวชนและเด็กเนี่ยครับเป็น หัวหอกสำคัญในการเคลื่อนไหวจริงๆนะครับเด็กเหล่านี้นะครับที่โรงเรียนต่างๆเนี่ยถ้าไปถามแบบลักษณะตรงๆโดยที่ อย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นตำรวจหรือทหารนะครับเขาเนี่ยครับไม่ได้สนใจเขาไม่ได้มีความหวาดกลัวกับเจ้าหน้าที่รัฐแต่อย่างใดเพียงแต่กระแสในการปั่น I.O. นะครับก็จะใช้เด็กเป็นเครื่องมือว่าเด็กหวาดกลัวอย่างเราเข้าไปทำกิจกรรม หน้าเสาธง5 นาทีเขาก็จะไปปั่นว่าเป็นการคุกคามเด็กให้เด็กหวาดกลัวนะครับนี่ก็เหมือนกันเชื่อว่าเรื่องนี้ครับจะถูกนำเข้าสู่สภาผู้แทนและจะมีการนำเรื่องนี้มาอภิปรายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะเป็นขบวนการครับในการที่จะ ทำ I.O. เกี่ยวกับเรื่องต่างๆครับ
ไอ้ฝ่ายเสนาธิการของ บีอาร์เอ็น ที่มันกำหนดยุทธศาสตร์ว่าจะใช้เด็กเยาวชนเป็นเครื่องมือแล้วก็มาปั่นกระแสเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับพี่ไชยยงค์มันเป็นหน่วยไหนของ บีอาร์เอ็น ครับที่มันคิดเรื่องนี้ครับ
ครับเป็นอุลามะครับเป็นหน่วยของการบ่มเพาะนะครับ เป็นอุตตาสนะครับเราจะเรียกว่ามีอุตตาสหรือเขาเรียกว่า ครูสอนศาสนานะครับครูสอนศาสนากับผู้นำศาสนาเนี่ยครับคนละส่วนนะครับครูสอนศาสนาเนี่ยเราจะเรียกตามภาษาเขาว่าอุตตาสก็คือมีหน้าที่ในการสอนศาสนาในโรงเรียนต่างๆครับนะครับในฐานะเป็นครูส่วนอุลามาเนี่ยครับเป็นผู้รู้ทางศาสนาระดับสูงนะครับเพราะนั้นนะครับครูสอนศาสนาเหล่านี้ครับก็ไปสังกัดอยู่ในสภาอุลามานั่นแหละครับ
อืม
เพราะนั้นนะครับการใช้หลักศาสนาในการบ่มเพาะนะครับมันถึงจะได้ผลนะครับได้ผลกว่าการใช้หลักของ ประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์ครับเพราะทุกคนจะต้องเชื่อเรื่องศาสนาครับ
ครับ แสดงว่าตอนนี้เนี่ย บีอาร์เอ็น เนี่ยเขาใช้เด็กบังหน้ายังไม่ถึงขั้นใช้ผู้หญิงกับคนแก่บังหน้าใช่ไหมครับ
ยังครับเขาเคยใช้ผู้หญิงมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ผลเพราะผู้หญิงเนี่ยครับเกินกว่าที่จะใช้คำว่าเยาวชนนะครับก็เลยหันมาใช้เด็กบังหน้าเพราะสุดท้ายครับตามที่เราทราบแผนของเขานะครับเขาต้องการฝึกทหารเด็กนะครับให้จับอาวุธนะครับแล้วลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ถ้าเราเนี่ยครับเกิดพลาดพลั้งนะครับไปทำให้ทหารเด็กเสียชีวิตขึ้นมาหรือเยาวชนเสียชีวิตขึ้นมาครับมันก็จะเข้าเงื่อนไขของสหประชาชาติตามที่องค์กร
อืม
นานาชาติหรือองค์กรต่างชาติที่ให้การสนับสนุน บีอาร์เอ็น นะครับวางแผนไว้ครับ
ตอนนี้ที่พี่ไชยยงค์มีข้อมูลเนี่ย บีอาร์เอ็น ที่จับอาวุธขึ้นมาเนี่ยอายุน้อยที่สุดที่พี่ไชยยงค์เคยเห็นเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
วันนี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงเยาวชนช่วยรบนะครับก็คืออายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปนะครับยังไม่ถึงขั้นจับอาวุธแต่อยู่ในขั้นของการช่วยรบครับอย่างหนึ่งครับสนับสนุนการต่อสู้ วาง เขาเรียกว่าไปอะไรครับวางตะปูระบายนะครับไป เผายางรถยนต์นะครับพ่นสีตามสถานที่ต่างๆนี่ก็คือการฝึกเยาวชนช่วยรบครับนะแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเห็นว่าเด็กนะครับอายุ 14-15 นะครับออกมาเป็นเยาวชนช่วยรบแต่เด็กอายุ 14-15 เนี่ยครับก็ถูกบ่มเพาะให้มีการ เกลียดชังเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเกลียดชังคนต่างศาสนิกอันนี้มีเห็นครับครับ
ค่ะ ประเด็นต่อไปค่ะพี่ไชยยงค์ไปดูความคืบหน้าคดีตากใบกันบ้างค่ะ เห็นว่าทางด้านพันตำรวจเอกทวีเนี่ยเขาก็ประกาศก้าวเลยนะคะในเรื่องของคดีตากใบ บอกว่าศาลออกหมายจับแล้วตำรวจสามารถจับกุมได้เลย แม้ว่าจะเป็นสสที่อยู่ในการประชุมสภาก็จับกุมได้ พี่ไชยยงค์คะในส่วนของคดีตากใบตอนนี้ รูปคดีนี่มันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะ
ครับรูปคดีของคดีตากใบนะครับหลังจากที่ศาลไต่สวนแล้วมีมูลฟ้องนะครับ ศาลไต่สวนมูลฟ้องแล้วก็เห็นว่ามีมูลนะครับเมื่อมีมูลเนี่ยครับก็ประทับรับฟ้องประทับรับฟ้องเสร็จนะครับคนที่อยู่ใน การไต่สวนว่ามีความผิดนะครับก็จะต้องไปมอบตัวรายงานตัวกับศาลนะครับเพื่อสู่เข้าขบวนการการ ต่อสู้คดีนะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากที่ถึงกำหนดวันเวลาที่จะไปให้มอบตัวแล้วครับปรากฏว่าจำเลยทั้ง7คนนะครับก็ไม่ไปรายงานตัวต่อศาลขั้นตอนของศาลเมื่อไม่ไปรายงานตัวตามกำหนดก็มีการออกหมายจับนะครับ วันนี้ขั้นตอนของคดีก็คืออยู่ที่ศาลได้ออกหมายจับจำเลยทั้ง7คนไว้นะครับและก็มอบหน้าที่ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ไปติดตามนะครับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นจำเลยนะครับเพื่อมาขึ้นศาลเพื่อมาต่อสู้คดีนะครับปัญหาวันนี้ก็คือนะครับหลังจากที่ออกหมายจับแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่พบนะครับว่า จำเลยทั้ง6ทั้ง7คนนะครับอยู่ที่ไหนนะครับที่ชัดเจนก็มีอยู่คนเดียวคือที่ท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อของ พรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 เมื่อปี 2547 นะครับตอนที่เกิดเหตุ การตายที่ตากใบนะครับ ซึ่งท่านเป็นสสแต่กฎหมายก็เปิดช่องนะครับว่าการเป็นสสก็ไม่มีเอกสิทธิ์ในการคุ้มครองอย่างเช่นท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมท่านออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก็ถูกต้องนะครับว่าตำรวจนะครับสามารถที่จะไปจับกุมได้แต่วันนี้ครับตำรวจเองก็ไม่ทราบว่าผู้ที่เป็นจำเลยนะครับท่านอยู่ที่ไหนนะครับถ้าท่านมาสภาหรือถ้าท่านอยู่ที่บ้านนะครับตำรวจก็สามารถที่จะไปแสดงหมายจับนะครับเพื่อบอกให้รู้ว่ามีหมายจับจากศาลนะครับได้แต่วันนี้นะครับ เรายังไม่พบว่า จำเลยทั้ง7คนนะครับอยู่ที่ไหนและก็จะเข้าไป รายงานตัวหรือมอบตัวกับศาลตามหมายจับหรือไม่ครับ
อืม
มันเป็นขบวนการต่อสู้คดีของแต่ละท่านครับน้องเก่งน้องน้ำตาลนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายทั้งโจทก์ทั้งจำเลยนะครับเขามีการศึกษาข้อกฎหมายมีการศึกษาเทคนิคต่างๆเพื่อใช้ในการต่อสู้คดีนะครับหลายคดีนะครับที่เราเห็นที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับผู้ที่เป็นจำเลยก็ใช้วิธีหลบไปอยู่ที่อื่นจนคดีขาดอายุแล้วค่อยกลับมาก็มีนะครับดังนั้นนะครับศาลก็มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายนะครับออกหมายจับแล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับซึ่งศาลเองเนี่ยครับก็รอตำรวจอย่างเดียวถ้าตำรวจจับมาเมื่อไหร่คดีก็จะได้เดินไปนะครับส่วนถ้าจับไม่ได้นะครับ หรือว่าจำเลยทั้ง7คนนะครับ ตำรวจไม่ทราบว่าอยู่ที่แห่งหนไหนก็หมายถึงว่าหาตัวไม่เจอหาตัวไม่เจอครับพอคดีหมดอายุความก็ถือว่ากฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นนะครับคดีนี้เป็นคดีอาญาครับอายุความเนี่ยเขานับตั้งแต่วันเริ่มต้นก็คือวันที่ 25 ตุลาคมปี 2547 ครับอายุความ 20 ปีก็จะขาดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2567 นะครับเดือนหน้านี้แหละครับ
ครับ
ถ้าตำรวจไม่สามารถที่จะหา จำเลยทั้ง 7 คนได้นะครับพอหลังจากวันที่ 25 ก็ถือว่าอายุความขาดครับนะคดีนี้ก็จะเดินไปไม่ได้นะครับอย่างนั้นนะครับเราจะเห็นว่าวันนี้นะครับถ้าอยู่ในพื้นที่แบบพี่แบบผมนะครับก็จะเห็น
ครับ
IO มากมายครับนะครับที่พุ่งเป้าไปยังนะครับรัฐมนตรียุติธรรมนะครับพุ่งเป้าไปยังประธานสภาท่านวันมูฮัมหมัดนอมะทานะครับซึ่งเป็นประธาน ของรัฐสภานะครับ
ครับประธานสภา
ครับผมว่าให้ช่วยกันดำเนินการนำผู้ต้องหานะครับโดยเฉพาะจำเลยที่1นะครับคืออดีตแม่ทัพภาคที่4ครับให้มามอบตัวกับศาลนะครับตรงนี้ก็เป็นการใช้
ครับ
พลังสังคมในพื้นที่ในการกดดันนะครับอย่างผมดูบางเพจนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้ครับอดีตนายกทักษิณเนี่ยครับและก็ท่านประธานวันนอร์ต้องรับผิดชอบนะครับนะเพราะเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในยุคของท่านอดีตนายกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็เลยพยายามที่จะทำ IO กันจนถึงอดีตนายกทักษิณนะครับ
ครับ
แล้วก็ มาถึงท่านประธานวันนอร์นะครับแล้วก็รวมทั้งท่าน รัฐมนตรียุติธรรมครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องซึ่งดูแลในเรื่องของขบวนการยุติธรรมอยู่ด้วยผมก็มองว่านี่คือการใช้ขบวนการทางสังคมของคนในพื้นที่นะครับซึ่งผ่านการจัดตั้งนะครับในการที่จะมากดดันในเรื่องดังกล่าวนะครับให้มองเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับและก็เป็นเรื่องของขบวนการยุติธรรมนะครับที่ กำลังจะบิดเบี้ยวอีกเรื่องหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ คนทั้งประเทศต้องให้ความสนใจครับเรื่องนี้นะครับ
ครับ แรงกระเพื่อมแรกจำเลยตอนนี้ถูกออกหมายจับแล้วนะครับพี่ไชยยงค์แต่ว่ามีรายงานข่าวล่าสุดมาสรุปว่า อัยการสูงสุดสั่งฟ้อง8ผู้ควบคุมรถและพลขับ ที่ขนย้ายผู้ชุมนุมหน้าสภ.ตากใบแล้วก็เร่งให้ตำรวจตามตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาให้ทันวันสั่งฟ้อง 25 ตุลาก่อน คดีหมดอายุความอันนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่อัยการสั่งฟ้อง8ผู้ควบคุมรถนะครับพี่ไชยยงค์คำถามคือว่าไอ้คดีตากใบตอนนี้มันหมดหรือยังฮะหรือว่าจะมีการสั่งฟ้องมาเรื่อยๆอย่างนี้อีกครับ
ใช่ครับ ครับ คือคดีนี้ครับ ทุกข้อกล่าวหาทุกตัวบุคคลนะครับถ้าหลังวันที่ 25 ตุลาคมนะครับไม่สามารถดำเนินการจับกุมใครมาสู่ขบวนการยุติธรรมได้ครับคดีขาดอายุหมดทุกคดีครับ คือการที่อัยการสั่งฟ้องนะครับผู้ควบคุมรถนะครับก็เป็นระบบของการสืบสวนสอบสวนนะครับว่าคนที่เสียชีวิตทั้งหมดนะครับเสียชีวิตระหว่างการควบคุมนะครับตัวของ ผู้ที่ถูกจับกุมเพื่อไปยังค่ายอิงคยุทธบริหารที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเพราะนั้นนะครับบุคคลทั้ง8คนที่มีหน้าที่ควบคุมรถนะครับอย่างไรเสียตามกฎหมายนะครับก็ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความผิดเพราะมีความผิดแน่นอนนะครับคดีนี้ครับจริงๆแล้วนะครับอัยการเนี่ยครับสั่งไม่ฟ้องนะครับ9รายก็คือตั้งแต่อดีตแม่ทัพภาคที่4จนถึงอดีตผู้กำกับสภ.
ตากใบนะครับอัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วแต่โจทก์นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับหาทนายไปฟ้องเองแต่ในส่วนอีก8ท่านเนี่ยครับนี่อัยการสั่งฟ้องตามขบวนการสืบสวนสอบสวนก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับผมเห็นด้วยนะครับว่าผู้ที่ควบคุมรถทั้ง8รายนะครับมีส่วนบกพร่องไม่มากก็น้อยนะครับในการที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตในขณะขนย้ายเนี่ยครับเป็นจำนวนมากครับ
เดี๋ยวเรารอดูต่อไปแล้วกันว่าไอ้ท้ายสุดเนี่ยเพราะว่าแรงกระเพื่อมอย่างที่พี่ไชยยงค์ว่าเนี่ยเดือนตุลามันมีการข่าวมาแล้วว่าเหตุรุนแรงจะเกิดแล้วก็ถ้าโดนเสริมด้วยแรงกระเพื่อมไม่ว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวเนี่ยน่าจะวุ่นพอสมควรนะครับเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวตามกันช็อตต่อช็อตแต่ว่าเดี๋ยวประเด็นต่อมานะสตางค์
ค่ะ ประเด็นสุดท้ายค่ะพี่ไชยยงค์เรื่องเล่าสภากาแฟเช้านี้ค่ะ มีเรื่องไหนถูกพูดถึงบ้างคะ
เรื่องเล่าสภากาแฟเช้านี้นะครับก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องแรกสำหรับคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือคนภาคใต้วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันศาสตร์เดือน10นะครับสำหรับ เรื่องของพิธีศาสนาศาสตร์เดือน10เนี่ยครับกับคนภาคใต้นะครับเป็นเรื่องที่เหมือนกับคนทั้งประเทศเวลามีสงกรานต์นะครับคนภาคใต้เนี่ยครับให้ความสำคัญ กับวันศาสตร์เดือน10มากนะครับศาสตร์เดือน10จะมี2ครั้งนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกเขาเรียกว่ารับตายายแล้วอีก15วันนะครับก็จะมีการส่งตายายโดยตามหลักของศาสนาเนี่ยครับถือว่า15วันนี้นะครับ ทาง สวรรค์ทางนรกภูมินะครับ จะให้วิญญาณทั้งหมดนะครับมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานก็เป็นการทำบุญใหญ่นะครับสิ่งที่พูดกันมากก็คือเขาเรียกร้องให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับพิจารณาวันศาสตร์เดือน10นะครับซึ่งเป็นวันสำคัญของคนไทยพุทธใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับให้เป็นวันหยุดราชการเช่นเดียวกับที่เราให้คนที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับมีวันหยุดในวันอีดินฟิตตี้และวันหยุดในวันอีดินอัคฮานะครับเพราะนั้นนะครับเขาก็อ้างถึงความเท่าเทียมของคนใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าสบตนะครับจะต้องให้เป็นวันหยุดเช่นเดียวกับ
อืม
วันหยุดของพี่น้องที่นับถือศาสนา อิสลามนะครับนี่ก็คือเรื่องที่สบตต้องรับไปพิจารณาครับนะความเป็นธรรมความเท่าเทียมนะครับที่เขาเรียกร้องนะครับเรื่องที่สองครับ
ครับ
มีการพูดคุยในสภากาแฟเรื่องการเมืองนะครับเรื่องการเมืองที่เขาหยิบมาพูดคุยวันนี้นะครับเขาหยิบเรื่องของการที่ มีการตั้งคณะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับจากการตั้ง5เขาเรียกว่า5อรหันต์นะครับ
ครับ
นำโดยท่านพันศักดิ์วิญญารัตน์นะครับเขามองย้อนกลับไปว่านี่คือเรื่องที่เคยเกิดขึ้นสมัยที่ อดีตนายกทักษิณชินวัตรเป็นนายกตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยนะครับเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า จริงๆแล้วเขาบอกว่าสังคมไทยนะครับอยากเห็นคนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือเข้ามาขับเคลื่อนทางการเมืองมากกว่าที่จะไปเห็นคนรุ่นเก่านะครับที่เข้ามาเพราะเขาบอกว่าวันนี้ครับการเมืองไทยประเทศไทยสังคมไทยครับมันควรจะมีคนรุ่นใหม่ซึ่งยังมีอีกเยอะแยะที่มีความรู้มีฝีมือนะครับเข้ามาขับเคลื่อนแต่เขาก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าคนรุ่นนี้ครับเคยทำอะไรต่ออะไรสำเร็จมาแล้วในอดีตแต่ในอดีตกับวันนี้ครับเขายังมองว่าน่าจะไม่เหมือนนะครับเขาอยากเห็นคนรุ่นใหม่ๆเข้ามา แสดงความคิดเห็นหรือแก้ปัญหาของประเทศชาติมากกว่าที่จะเห็นคนรุ่นเก่าๆกลับมานะครับแล้วก็เขามองว่าอาจจะไปเข้าตำราไปเข้ากฎหมายของการครอบงำอีกหรือไม่นะครับนี่ก็คือ2เรื่องครับที่มีการพูดกันใน สภากาแฟแล้วก็เรื่องสุดท้ายใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับวันนี้ครับมีการเผยแพร่เหตุการณ์ระเบิดเพจเจอร์ที่เลบานอนซึ่งมีคนตายหลายคนมีคนบาดเจ็บ 3,000 กว่าคนนะครับจากการปฏิบัติการที่เขาอ้างว่านะครับน่าจะเป็นฝีมือของ ประเทศอิสราเอลนะครับที่กระทำต่อนะครับกลุ่มผู้ก่อการร้ายเฮซบุลเลาะห์นะครับ ฮามาสอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตรงนี้ครับเมื่อมีการพูดกันมากใน3จังหวัดนะครับก็เท่ากับว่าไปเสริมความรุนแรงในพื้นที่นะครับให้เกิดขึ้นให้มีแรงกับเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะมีการเอาเรื่องนี้มาเกี่ยวโยงกับเรื่องของการก่อการร้ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับนี่ก็คือ3เรื่องนะครับที่สภากาแฟมีการพูดคุยกันครับน้องเก่งน้องน้ำตาลครับ
อืม
ค่ะ วันนี้เวลาหมดค่ะพี่ไชยยงค์ไว้เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ